ผู้ชนะสิบทิศตอนที่210ทาสน้ำจัณฑ์ตอนที่3ครั้นเมื่อพลเรือสองข้างต่างแลเห็นกัน ฝีพายเรือพระขัตติยาจารย์จำกำปั่นรูปมะละกาลำของบุเรงนองได้ ก็บอกความแก่พระมหาเถร เจ้าขรัวยังหลากใจอยู่ ด้วยเห็นเรือนั้นบ่ายหัวเข้าสู่ตองอู ต่อซักแล้วเหล่าไพร่ยังยืนคำอยู่ พระมหาเถรคาดคั้นเป็นที่แน่แก่ใจแล้ว ก็กลับเรือออกจ้วงพายตาม ฝ่ายคนบนเรือนายทัพเล่า เสียงบอกกันระงมเมื่อเห็นเรือเร็วบรรทุกพลพายตองอู เน่งบานั้นพอแจ้งเหตุก็ตกใจอยู่เข้าไปในห้องเจ้าหนุ่มแล้วว่า จะเลงกระโบทุกหาผิดไม่แล้ว ชรอยในตองอูนั้นความดานเดือดแห่งพระทัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ คงสาหัสอยู่ จึงให้เรือเร็วออกมาตามตัว จะเด็ดออกมาจากห้องมองไปเห็นฝีพายลำโน้นก็กลับลำตาม เจ้าหนุ่มจึงว่าเราตัดสินใจจะเข้าตองอู จะกลัวแก่ชาวตองอูตามไปใหญ่ แล้วจะเด็ดก็ให้ลดใบใหญ่กลางเรือชะลอคอยให้เรือลำพายไล่ทันตัว แต่พอเรือน้อยแล่นมาใกล้จะเทียบเรือใหญ่ พระมหาเถรชะโงกหน้ามาจากหลังคากลางลำเจ้าหนุ่มเห็นเดาถูกว่าเจ้าขรัวคงมีเรื่องร้อนเกี่ยวด้วยการมาของตัวก็ตกใจเป็นอันมากและเป็นเจ้าการทิ้งเชือกข้างกราบลงไปให้พลพายอีกลำหนึ่งเอง ใบกำปั่นผืนเล็กที่ยังขึงอยู่ก็สั่งให้ลดทันทีนั้นกระทั่งเรือเกือบลอยลำนิ่งแล้วจึงทอดบันไดลงไปแลเจเด็ดคอยรับพระมหาเถรอยู่กราบเรือตรงบันไดนั้น เจ้าอาวาสกุโสดอขึ้นมาบนเรือใหญ่แล้ว ก็ถามว่า ประดาไอ้ลูกกระเหรี่ยงยังอยู่ครบตัวพร้อมหรือ เจเด็ดเหลียวดูไม่ปากเลอตัวสักคนหนึ่งเลย ก็แจ้งแก่ใจว่า คนเหล่านั้นคงเกรงพระมหาเถร ไม่อาจประจันหน้าด้วย จึงรับเสียเองว่า พวกข้าพเจ้ายังอยู่ครบครันดีแล้วเจเด็ดก็เชิญเจ้าขรัวให้พำนักยังห้องที่ตัวยกให้เป็นหอเจ้าเจเลงกโบ พระมหาเถรนั้น หาแรกปักใจสงสัยเอาว่าเจเด็ดจะคืนแปรแต่ครั้นเห็นเรือสวนลำดังนั้นแลอยู่ในห้องลำพังศิษย์ทั้งสี่ชนี้ความเคืองหนักอยู่ก็ซักความโดยเสียงครูกระทำอำนาจแก่ศิษย์ดุจเจเด็ดนั้นยังเป็นคนน้อยอยู่ในบำรุงว่า ซึ่งมึงกระทำความผิดเป็นข้อสาหัสแล้วหนีไปไม่รอดหรือ จึงได้วนเวียนอยู่ในลำแม่สโตงนี้ จะเด็ดคะเนความรุ่มร้อนในอกอาจารย์ว่า จะดับด้วยสิ่งอื่นเห็นยากกว่ายากแล้ว พระมหาเถรปากร้ายใจดี จะดับได้ด้วยข้ออื่นนอกกว่าหมอบราบรับผิดเข้าไปไม่เห็นมีเจ้าหนุ่มตั้งใจเป็นแน่วแน่ในพระพุทธคุณ แล้วระลึกถึงพระเวทกำกับใจคนให้เมตตา อันพระมหาเถรสอนให้นั้น กำหนดลมเป่าไปสู่พระมหาเถรเอง และถือตัวว่าเป็นศิษย์รักยิ่งกว่าคนอื่น ถึงโทษเท่ากันตัวก็คงจะถูกเบากว่าคนอื่นทำ เจ้าหนุ่มจึงกล่าวพรางเสียว่าซึ่งวนเวียนอยู่แต่ในแม่สโตงนี้ มิใช่ว่าจะไปไม่รอดนั้นหาไม่ได้ ผลต้นข้าพเจ้าก่อเรื่องด้วยอารมณ์โทสะจูงใจไปชั่วแล่นรู้ตัวว่าทำสิ่งร้ายแล้วไม่ทันคิดถึงข้อสมควรอื่น พระได้ก็คิดแต่ข้างแล่นจะไปให้พ้นอาณาเขตตองอูทีเดียว แต่ครั้นรู้ปลายแดนตองอูแล้ว คิดได้ ว่าอันความผิดหลายข้อนั้นตัวเคยทำแต่การกระทำความผิดแล้วไม่สารภาพพระคุณเจ้าซะก่อนนั้นครั้งหนึ่งไม่เคยทำเลย ฉะนั้นเมื่อผลีผลามมาเสียชนี้ คิดได้แล้วก็น้อยใจตัวเอง ข้าพเจ้าจึงหมายใจ จะเอาเรือใหญ่นี้แล่นไป พอใกล้ถึงหน้าเมืองแล้วจะลอบลงเรือเล็กเข้าหาพระคุณเจ้า บอกความเสียก่อน และพระคุณเจ้าเห็นควรจะกระทำประการใดต่อไป ก็มอบให้พิจารณาเอาทั้งสิ้น ความคิดข้าพเจ้าเป็นดังนี้จึงได้กลับเรือ พระมหาเถรก็ว่า มึงอย่ากำนันกูด้วยคำพล่อยเลย ซึ่งจะเอาความไม่ยั้งคิดขึ้นมากล่าวเป็นเครื่องแก้นั้น ฟังไม่ได้เลย มึงเคารพก็เพียงผิวดอก ขณะปะทะการอื่น ความเคารพอันมีอยู่น้อยจึงหายไปสิ้น เจเลงกโบนั่งอยู่ที่นั่น ฟังพระมหาเถรเกรี้ยวจะเด็ดไม่เบาลงเลย ไม่อาจทนดูเพื่อนตายแห่งตนเอาตัวออกรับผิดชนี้ เจ้านายกองคตก็ว่า พระคุณเจ้าอย่าเพิ่งฟังบุเรงนองก่อน จะเด็ดขยิบตาเจเลงกโบก็หายอมไม่ แจ้งเรื่องแต่ต้นจนปลาย ซึ่งตัวเป็นเจ้าการเพราะวิตกถึงจะเด็ดจะได้ภัยทั้งสิ้น พระมหาเถรฟังก็รู้แน่ว่า น้ำหนักความอยู่ข้างเจเลงกโบที่โมโหฮึดก็ค่อยเสื่อมคลาย พิจารณารูปการแล้ว ยังไม่เห็นที่จะแก้ไข อันหนึ่งเมื่อทูลมังตราถึงว่า จะเป็นพนักงานชำระโทษเจเด็ดนั้น มังตราก็ดีใจ ว่าพระมหาเถรใจเที่ยงอยู่ ครั้งนี้ผิว่าจะไม่ได้เอ็นเอียงก็จริงแล้วแต่มังตราหนักอุปทานหรือจะไม่คิดไปข้างว่าพระมหาเถรเกิดใจเอียงเสียอีกหรือหากมังตราหนักอยู่ด้วยอกุศลจิต ก็จะคิดไปข้างว่าพระมหาเถรออกอุบายลวงทำโกรธพลอยด้วย แต่เนื้อแท้ทำอุบายรับหน้าไว้ชั้นหนึ่งดอก คิดวนเวียนไม่ตกแล้วเจ้าอาวาสกุโสดอก็ร้องว่า กูจะทำประการใดดี เจ้าหนุ่มจึงว่าครั้งนี้ พระคุณเจ้าอย่าพักคิดถึงเรื่องจะทำอย่างไรดีเลย ครั้งก่อนวันวานนี้เอง พระคุณเจ้าก็ช่วยข้าพเจ้า หนักแรงหนักความคิดแล้ว ครั้งนี้ยังจะทำการดังนั้นอีกแล้วจะเป็นที่ปรากฏนอกหน้าว่า พระคุณเจ้ารักข้างข้าพเจ้าผู้ศิษย์เกินไปอันหนึ่งหนนี้ข้าพเจ้ามีผิด โดยพระราชกำหนดกฎหมายบ้านเมืองปานนี้ซึ่งบุเรงนองข้าทหารล้อมวังตายคงมิโจทกันอื้อฉาวแล้วหรือข้าพเจ้ามิได้ผิดเพียงพระราชนิยมของพระเจ้าอยู่หัวเป็นการภายในดังนี้แต่ก่อนชาวบ้านไม่รู้เรื่องในระหว่างข้าพเจ้ากับพระเจ้าตองอู มัวงมว่าจะเด็ดคนร่วมนมสิเป็นที่รักของพระเจ้ามังตรา เมื่อบังอาจทำร้ายชีวิตคนดังนี้แล้ว พระเจ้าอยู่หัวจะวางโทษคนโปรดสถานใด แม้นบิดผันเอาตัวรอดได้แล้ว หน้าที่ชาวเมืองจะกล่าวร้าย ให้เกียรติพระเจ้าอยู่หัวข้างเราเสื่อมได้ ข้าพเจ้าจึงไม่หมายจะหมุนเอาตัวรอดเลย และโทษทำเขาตายย่อมตายตกตามกันนั้น สำหรับข้าพเจ้าพิเคราะห์เห็นที่จะเบากว่า ด้วยอาศัยความดีเก่ามาเป็นเครื่องกรองโทษเสียชั้นหนึ่งซ้ำอีกประการข้างหนึ่งเล่า หว่างนี้ตองอูกำลังเป็นเมืองหว่างศึก วันข้างหน้าเป็นแท้ ข้าพเจ้าคงได้ทำการแก้ตัว โทษทางบ้านเมืองหาแพงไม่แล้ว ข้าพเจ้าเกรงแต่โทษอันก่อให้พระคุณเจ้าวุ่นใจนี้ดอก พระมหาเถรฟังคำเจ้าศิษย์รักว่าโดยหลักฐานฉะนั้น ก็กลับเกิดเมตตาแลว่า มังตราจะมิเอาโทษเจ้าแต่เพียงโทษนี้ ได้ช่องแล้วจะพลอยเอาโทษผิดใจเก่าผสมด้วย ลำพังความผิดประหารคนเพียงเท่านี้ วันหน้าถ้ารอดตัวนั้นจริงแล้ว แต่จะปล่อยตัวตามยถากรรมนั้นไม่ได้เพราะโทษนี้ วิตกแต่มังตราจะปรับเอาถึงขีดไม่รอให้ถึงวันหน้า ครูศิษย์คู่นั้นปรับทุกข์กันกระทั่งบ่าย ยังไม่อาจเห็นช่องตกลงไปอย่างไรได้ เจเด็ดก็ว่า เราจะรีรออยู่ดังนี้สืบไปกระไรอยู่ ข้าพเจ้าร้อนใจ ใครจะให้เหตุการณ์ดีชั่วรู้ผลสุดเสียผิดนักเผื่อไปถึงตัวต้นเหตุแล้ว ที่ข้าพเจ้าแลพระคุณเจ้าทุกอยู่ จะกลายเป็นเรื่องหลอนตัวก็เป็นได้ พระมหาเถรเห็นด้วยแลว่าเจ้าทำผิดแล้วรู้ผิดดังนี้ จะเป็นข้อหนึ่งให้เราเจรจาด้วยมังตราเต็มปากได้ แล้วพระมหาเถรก็ให้เรือใหญ่ยับยั้งอยู่ก่อน อย่าเพิ่งแล่นไปให้ชาวตองอูเห็น จะโจทขานกันอื้ออึงขึ้น แต่ให้เจเด็ดแลสีอ่องเนงบาไปด้วยเราก่อน จะเลงกระโบตกว่าใช่คนโสดแล้วจะให้อยู่คุมเรือใหญ่ แล้วพระมหาเถรก็พาทั้งสามเจ้า ไปถึงวัดกุโสดอตอนพลบแล้ว แลกำชับพลพายทั้งสิ้นนั้นว่า ประดามึงอย่าเพิ่งแพร่งพราย ถึงการที่นายทัพตองอูมา แม้นความแพร่งพรายถึงหูคนอื่นแล้วจะเอาโทษทั้ง20คนเรียงตัว พลพายเกรงพระมหาเถรก็รับคำมั่นอยู่ และคนประจำกุฏินั้น ปะเจ้าอาวาสแล้วก็บอกความว่า ในเพลานี้มีนางข้าหลวงหนึ่งออกมาแต่ฝ่ายใน แจ้งว่าเป็นคนของพระพี่นางสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประสงค์จะปะเจ้าขรัวเป็นการด่วนสำคัญข้าพเจ้าถามธุระก็ว่าสั่งไว้ไม่ได้ แต่เจ้าขรัวกลับเมื่อใด ให้ข้าพเจ้าไปบอกแก่นางโขลนพนักงานประตูท้ายวัง นางนั้นจะกำชับนางโขลนให้ไปบอกซ้ำ พระมหาเถรยินว่ามาจากแต่ละแม่พี่นาง ก็แจ้งว่าเป็นธุระด่วนด้วยเรื่องเจเด็จ จึงให้ศิษย์วัดผู้นั้นไปเร่งบอกนางโขลน ตามคำนางข้าหลวงนั้นกำชับไว้ และเจเด็จรู้ว่ามีข่าวแต่ข้างในก็ร้อนใจฟังอยู่ ศิษย์ประจำกุฏิไปครู่ใหญ่แล้วก็กลับมาด้วยนางข้าหลวงข้างใน ถือหนังสือแต่สมเด็จพระพี่นางมาด้วย พระมหาเถรก็อ่านเนื้อความดู ในหนังสือนั้นว่า ข้าพเจ้าจันทรา กราบมายังเบื้องเท้าพระคุณเจ้าสมภารวัดกุโสดอ ด้วยพระเจ้าอยู่หัวผู้น้อง กล่าวความผิดจะเด็ดเป็นที่สำคัญหนัก เห็นว่าหารอดจากการภัยไม่ได้เลย อันหนึ่งแต่เดิมมานั้น จะเด็ดมาดว่าจะเป็นคนหาหลักฐานที่พึ่งไม่ได้ ก็ยังมีอีกผู้หนึ่ง ยอมให้เจเด็ดพึ่ง คนผู้นั้นไม่ใช่คนอื่น คือพระคุณเจ้า พระมหาเถรขัตติยาจารย์นี้แล้ว ครั้นมามีเหตุปัจจุบันเล่า ข้าพเจ้าทราบว่า พระคุณเจ้าปลีกตัวเสีย มิได้คิดบำรุงดังแต่ก่อน แต่ทั้งนี้ ข้าพเจ้าจะอาจเอื้อมมาตำหนิพระคุณเจ้า ว่าขาดกรุณาก็หาไม่ได้ ข่าวจะเด็ดทำผิดเป็นที่หนัก พระคุณเจ้าก็เห็นว่าหนัก จึงไม่คิดเลี้ยงจะเด็ดสืบไป แต่ข้าพเจ้านี้ ยังทำใจให้ถึงขนาดพระคุณเจ้าไม่ได้ จึงขอวอนมายังพระคุณเจ้าอีกซ้ำ อันพระคุณเจ้านั้น สู้ถ่ายทอดวิทยาการให้พระเจ้าตองอูแล้ว ทั้งนี้ไม่ใช่ข้ออื่น แต่หากเห็นมังตราเกิดแต่พระเจ้าเมงกยินโย ลูกเมงกยินโยผู้หนึ่ง พระคุณเจ้าทนุบำรุงถึงขนาด แต่ข้าพเจ้า ก็ลูกบิดาเดียวกับมังตรา ไม่เคยได้รับสิ่งใดเป็นชิ้นเป็นอันจากพระคุณเจ้าเลย บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเอาสักสิ่งหนึ่ง และจะออกมาด้วยตัวกราบไหว้ให้ถึงต่อหน้าพระคุณเจ้าเองก็จนใจ และสิ่งอันข้าพเจ้าขอนั้น คือให้พระคุณเจ้าอย่าเพิ่งตัดจะเด็ดเสีย พระคุณเจ้าไม่เลี้ยงยามนี้ มาดว่าเทวดาจะเลี้ยงจะเด็ด ก็คงไม่รอดจากรอยพิโรธแห่งพระเจ้าตองอู ข้าพเจ้าเพิ่งเคยออกปาก ขอพระคุณเจ้าแต่เพียงครั้งนี้ พระเจ้าเมงกยินโยมีลูกสอง อย่าให้ลูกหนึ่งน้อยใจว่า พระคุณเจ้าเลือกที่รักมักที่ชัง บำรุงแต่ลูกอีกข้างหนึ่งนั้นเลย พระมหาเถรอ่านเนื้อความแล้วก็ว่า น้ำใจแต่ละแม่นั้น เสียดายว่าจะเด็ดไม่ได้ครึ่งเลย พระมหาเถรตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ให้หนังสือตอบไปว่า พระมหาเถรอาวาสกุโสดอ อวยพรมายังพระราชธิดาพระเจ้าเมงกยินโย และสิ่งซึ่งพระราชธิดาต้องประสงค์นั้น อาตมาหาขัดไม่แล้ว ความเดิมก็ใคร่จะทนุบำรุงจะเด็ดอยู่แล้ว บัดนี้มายินคำฝากฝัง ก็ยิ่งเห็นแก่การของพระราชธิดาหนักขึ้น แต่การเอาตัวจะเด็ดรอดจากโทษหนักนั้น เห็นเกินกำลังอาตมาอยู่ แลมาเห็นคนอีกสองผู้คือพี่นางตะเบงชเวตี้หนึ่ง และแม่ให้นมตะเบงชเวตี้อีกหนึ่ง ทั้งสองนี้ร่วมใจกันเมื่อใด การที่จะผ่อนหนักเป็นเบาก็คงสำเร็จ แต่อัธยาศัยนางเลาชีนางนมนั้นเป็นคนซื่อ สำนึกแต่คุณพระเจ้าอยู่หัวชุบเลี้ยงตัวเป็นประมาณ ไหนเลยจะนึกถึงการของจะเด็ดลูกตัวเกินราชการพระเจ้าอยู่หัว จะอาศัยได้ก็แต่ปากจันทราวรนั่นแล้ว นางเลาชีจึงจะใจอ่อนตาม พระราชธิดาท่านมีปัญญาอยู่กับตัวแล้ว จงคิดเอานางเลาชีเป็นที่พึ่งเถิด อาตมาแนะแต่เพียงว่า เมื่อจะกล่าวความแก่นางนมนั้น อย่าอ้างให้นางเลาชีเอ็นดูบุตรตน จงอ้างแต่ข้างให้เอ็นดูแต่ละแม่เองเข้าไว้ การจึงจะสำเร็จ และข่าวซึ่งว่าจะเด็ดหนีเตลิดไปนั้น อย่าเพิ่งฟังว่าจริงก่อน คนผู้นั้นสำนักอยู่ด้วยอาตมาแล้วแต่ละแม่จงเร่งทำการภายในให้เรียบเสียแต่ในเวลาคืนวันนี้ พระมหาเถรกำชับนอกหนังสือไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนางข้าหลวงผู้นั้นก็ลาไป